ไม่ใช่
ตาครับ ตาอยู่ไหน
ดักตรงนี้ก็ป๋องก่อน พ่อป๋อง
วาดผม
มาร้านเสร็จแล้ว
ตาด้วย ตาด้วย
กันกูกินนั่ง
ตาต้องอยู่ตรงนี้อะครับ ตาต้องอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ใช่ กลมๆเลย
ก็นี่ไงก็กลมั
คร บ แล้วก็ตรงนี้ด้วยตากลม
ฮะ นี่
ๆ กลมๆ แล้วก็ปาก
ปากนี่ ในปาก
วาดใหญ่
ตาใหญ่
ๆ ตรงปากใหญ่ๆเลย โอ้ หูมีไหม มีหูไหม
ในกูเวีย
หูเล็กจังเลย ต้องหูใหญ่ๆสักนิดสิ
กู
โอ้ หูใหญ่ ข้างนั้นก็ใหญ่ด้วยหู หูใหญ่ อู้ เสร็จหรือยัง
จะแยกกว่า
มีจมูกไหม จมูกยังไม่มีเลย จมูกอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง จมูกต้องอยู่ตรงนี้
กูนี้
อ๋อ จมูกอยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค สวยหรือยัง
ไปแล้วไหวป้า ไหวไหมป้าไหวไหม ป้าไหวไหม
ไหน สวยมากเลยวันนี้ ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนวาด ใครเป็นคนวาด
อันนั้นสวยมากเลย
ใครเป็นคนวาดครับ
สวยมาก
ไหนบอกคุณพ่อที่ไหนตายตรงไหน